Lie in my bed, I hear the clock tick and think of you. Caught up in circles, confusion is nothing new. Flashback, worn nights.
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Daily Art Show ค่ะอุ๊ยตายละตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันคะกฤษณะคะ
อาร์ตโชว์ครับ วันนี้เรามาบุกถึงรังผลิตสีนะครับ เราอยู่ที่ฮะ
คุณพูดซะลังเหมือนลังหนูลังอะไรเลย
รังผลิตสี เรามาที่Artistic Studio เป็น shop ด้วยแล้วก็เป็นที่ที่เขาผลิตสีหรือว่าทดลองสูตรสีที่นี่เอง
ค่ะ เอาเรามาผสมสีเราไม่มาสัมภาษณ์ศิลปินเหรอเธอ
ไม่เรากะว่าจะติดมือติดไม้กลับบ้านไปด้วย
อ่ะนั่น
<laughs> ความตั้งใจของผมเลยนะใช่
ใช่ไหม วันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราได้มาสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ศิลปินสาว
ครับผม โอ้โหนานๆเราจะมีศิลปินสาวสักทีรายการเราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยเราคัดนะเราคัด
คัดหน้าตาใช่ไหม
สวยมากเราไม่นับ เฮ้ยคนนี้เขาสวย
อุ้ยแต่น้องคนนี้ฮอต
ฮอตมาก
ใช่ หน้าตาน่ารัก
ใช่
โฉบเฉี่ยว
ใช
แล้วผลงานเนี่ยกำลังรุ่งโรจน์ตอนนี้
่ จะบอกว่านะคะคนนี้นะผลงานเขาดุดัน
ใช่
โหดเหี้ยม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่โอ้ยจริงดูนะถ้าดูจากงานเขาจะคิดว่าเป็นผู้หญิงโหด
ฮะ อ่า
วันนี้เราจะมาพบกับ
น้องอัญชลีอริยพงษ์พาณิชย์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับสาวน้อยคนนี้
ครับผม
นะมาถามซิว่าชีวิตของเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนโหดหรือเปล่า
อืมใช่
เขาเป็นยังไงทำไมงานถึงเป็นอย่างนั้น
ใช่ ทำไมตัวถึงเปรี้ยวขนาดนี้
และทำไม ถึงได้โด่งดังมากขนาดนี้
ครับผม
แต่ต้องติดตามนะคะกันเข้าไปในรายการ
อืม
ตอนนี้ลมสบายสวยสวย
Time after time, if you fall, I will catch you, I'll be waiting. Time after time, if you fall, I will catch you, I'll be waiting. Time after time.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามานั่งอยู่กับ
น้องกุ้ยหลิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อจริงเขามี
ไม่รู้ก็เขาเรียกกันกุ้ยหลินกุ้ยหลิน
อัญชล
น้องีอัญชลี
ค่ะ
เขามีหลายชื่อเขาต้องมีตั้งแต่กุ้ยลิงอัญชลีแล้วก็ชื่ออะไรนะ
จ๋าค่ะ
น้องจ๋า
อ๋อ แล้วแต่ถนัดอยากจะเรียกอะไรก็เรียก
สาวน้อยพันชื่อ
<laughs>
อันนี้ตั้งเขาเองอ่ะก่อนอื่นเลยใช่ไหมคะต้องถามว่าเห็นเขาดูเห็นดูจากคือเขาเลย character เขาแรงๆนะแต่จริงๆเขาน่ารักมากเลยนะเขาเรียบร้อยขี้อาย
อ่า เออ อายมาก
เออ
อืม
ขี้อายมาก
เห็นไหม
ขี้อายมาก อันนี้มีคนส่งเข้าประกวดอีกเหมือนกัน
<laughs> ใคร
โอปอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ฮะ
แต่นี่ยุ่งนะเนี่ย
กิตดา กิตดาอินทศรเนี่ย
แต่นี่ยุ่งนะเนี่ย
ทุกคน
เธอยุ่งทุกคนเลยจูออนเนี่ยยุ่งกับทุกคนเลยเออนะจะบอกว่านะคะคุณหลิงเนี่ยเขาเป็นถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นขวัญเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คน คราวนี้ว่าหลาย
อืม
ๆ คนก็คงอยากจะรู้
ครับ
ว่าหน้าตาเทรนเกาหลีเนี่ย บินมาจากกรุงโซลป่ะ안녕하세요เลยหรือเปล่าคะ
อายุ
ไม่ค่ะจากโคราชค่ะ
เอาเหรอ
โอ้เป็นสาวโคราช
เป็นสาวโคราชไม่เราเห็นหน้าปั๊บเรานึกต้องมา안녕하세요เลยอ่ะเออเห็นไหมเป็นได้ภาษาเกาหลีนิดนึงอ๋อเป็นคนโคราช
อืม เก่งเว้ย
โคราชค่ะ
อยู่อำเภอ
พิมายค่ะ
อยู่อุ้ยพี่ชอบอะปราสาทหินพิมายพี่ไปบ่อย
แล้วจริงเหรอ
เออไปถ่ายรูป
จริงเหรอ
จริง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 
ไปทำอะไร
ถ่ายรูป
ไปขูดหวยขูดเบอร์ป่ะเปล่านะ
ฮะ ทุกวันที่1วันที่16ก่อนหน้า1วันเอาไม่ใช่เอาเป็นคนพิมายแล้วอย่างในส่วนนี้นะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเป็นศิลปินหรือเปล่าคะ
อ่า
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเป็นคนพ่อเป็นคนจีนส่วนแม่เป็นคนไทยแล้วจะทำอาชีพค้าขาย
อืม อืม
ญาติพี่น้องก็จะค้าขายหมดเลย
ค่ะก็ไม่มีใครเป็น artist สักคน
ไม่มีเลย
เหรออ้าวแล้วอย่างนี้นี่เรามาชอบศิลปะได้ไงจำได้ไหมว่าเราชอบวาดวาดขีดขีดเขียนเขียนแต่เมื่อไหร่
ก็ชอบตั้งแต่เด็กตั้งแต่อนุบาลเลยพ่อจะซื้อกระดาษ
ค่ะ
A4 มาแล้วก็ให้เราวาดเราจะวาดเป็นการ์ตูนเป็น
อืม ค่ะ
ผู้ชายต่อสู้อะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ทำไมวาดเป็นผู้ชายต่อสู้ๆนึกว่าจะวาดเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เออ
มันจะมีหนังการ์ตูนญี่ปุ่นช่วงแต่ก่อนจะเป็นพวกเรนเจอร์หรือว่าพวก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โยโยฮาคุโชพวกคนเก่งฟ้าประทานอะไรเงี้ยเราจะชอบดูแบบนั้นด้วยแล้วก็ตอนหลังถึงจะเป็นการ์ตูนตาหวานค่ะ
อื
อืม
ม
การ์ตูนตาหวาน
แมนนะดูการ์ตูนแมนจังเลย
<laughs> เออเขาแมนมาก่อนใช่ไหม
เออฉันก็เคยดู เออแมนมาก่อนหรือเปล่าใช่ไหมเออแล้วพอเสร็จแล้วอย่างตอนเด็กๆใช่ไหมพอด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบเขียนเขียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เห็นบ้างไหมว่าเอ๊ะลูกเราเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าไปทางศิลปะนะอะไรอย่างงี้
อืม
เห็นค่ะแล้วเหมือนเขาสนับสนุนมาก
อืม
อืม
ๆมากๆเลยก็อยากชอบอะไรก็ทำเลยใช่แล้วเราก็แต่ว่าเราเพิ่งจะมารู้จักชื่อศิลปากรตอนม.6
ค่ะ
นี่เองตอนที่จะแบบจะเรียนต่อโทเอ้ยต่อตรีที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนเรียนมัธยมเป็นยังไงบ้างชีวิตตอนเรียน
ก็จะเป็นเด็กเกเร
ส่งประกวดวาดรูปกับเขาบ้างไหม
มีค่ะ
ค่ะ
มีแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่จะอยู่
อืม
ค่ะ
หลังห้องเป็นเด็กหลัง
อืม อืม
อืม
ห้องเลย
มัธยมนี่เรียนอยู่ที่โคราชเลย
อยู่ที่ พิมายวิทยาค่ะอำเภอพิมายเลย
อืม
ค่ะ
อืมก็อยู่ตั้งนั้นตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
จนถึงม.6 เลย
ถึงม.6 เลย
นะ
อืม
แล้วมุ่งเป้าไปศิลปากรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงใฝ่ฝันว่าอยากจะไปเรียนศิลปากร
เออรู้ได้ยังไง
เพราะว่าเหมือนพ่อเขาแบบรู้ว่าเขาก็ไปดูว่าเนี่ยที่เนี่ยคือเราอาจจะได้วาดรูปมากเลยนะพอเรารู้ว่าถ้าเกิดเราได้เรียนที่เนี่ยเราจะได้วาดรูปทุกวันเลยเราก็เลย
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อยากเรียนที่นี่จังเลยก็เลยแบบไป
อืม
ติวที่นู่น7 วัน
7 วัน
ใช่ติวกับรุ่นพี่ใช่ค่ะ
ที่ศิลปากร
แล้วอย่างนี้ตอนเด็กๆแล้วเราเรียนมีพื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าวะ
อ๋อ
พื้นฐานก็จะเป็นพวกการ์ตูน แบนๆมากกว่าแต่ว่าอาจารย์ก็จะ
การ์ตูนซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
พาเราไปประกวดด้วย
อืม
บางทีก็ได้รางวัลบางทีก็ไม่ทันทำไม่ทันเวลาว่าเราชอบแบบเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างค่ะ
อืม อืม
เขาเป็นคนทำงานยิบไง
อืม อืมอืมอืม
ยิบตาสู้ตายค่ะ
ช้า
เออเออเขาชอบเก็บรายละเอียดนะ
เออ ชีวิตในศิลปากรเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
อืม
ก็ เริ่มทำอะไรจริงจังแบบเป็นการวาดรูปเลยเพราะว่า
อือหือ
อืม
ตอนเราเรียนเราก็จะอาจารย์จะสอน สมัยเรียนมัธยมเขียน
ค่ะ
ครับ
โลโก้ทำบ้าน
อืม
อืม
บ้านในฝันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าอ่าฮะ
อืม
พอมาเนี้ยเราศึกษาแบบเจาะลึกว่าการวาด portrait องค์ประกอบศิลป์สีที่เราใช้แบบทุกอย่างในการคิดแล้วยิ่งมีเรื่องของการคิดด้วยสิ่ง
อ่าฮะ
อืม
ที่เราแบบต้องบอกให้ได้ว่าเราอะทำเพื่ออะไร
อืม
มันก็เลยแบบแปลกมากเพราะเราไม่เคยทำแบบนี้
อืม
อือหือ แล้วเป็นยังไงบ้างตอนเข้าไปศิลปากรมีเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเขาบอกว่าชื่อกุ้ยหลินนี่ก็ได้จากศิลปากรจากใช่ไหมจากปอตรีใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เออทำไมถึงชอบชื่อกุ้ยหลินอันนี้นึงได้ไหมเออ
อืม เออเออเออทำไมพี่เขา
มันเอออันเนี้ยอาจจะเกี่ยวอะไรกับหลินหุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงตั้งว่ากุ้ยหลินวะ อุ้ย
<laughs> สงสัยกันทำไมก็ต้องเป็นกุ้ยหลินเนอะ
เออ
ก็คือตอนที่เข้ามารุ่นพี่จะให้เราเขียนประวัติสิ่งที่ชอบ
อ่าฮะ
ครับ
นิสัยเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็มีช่องหนึ่งคือเราเขียน ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เขียนแค่ว่าเอออยากให้คนแบบมีความสุขอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
อืม
เขาก็เลย อยากช่วยเหลือคนพี่ก็เลยแบบเห็นว่าเราเป็นเหมือน
อ่า
กุ้ยหลินแบบภูเขากว้างใหญ่อะไรอย่างงี้จริง
อ๋อกุ้ยหลินแปลว่าภูเขากว้างใหญ
เออ
แต่จริงๆเราอ่ยากได้ชื่อที่มันฮาฮากว่านี้ <laughs> แต่ว่าแต่ชื่อนี้เราก็ชอบเหมือนกันค่ะ
อ๋อ สวยนะชื่อก็สวยนะกุ้ยหลิน
อืม มีความหมายเหลือเกินนะ
เออ ฉันอยากมีชื่ออย่างนี้ไม่ใช่กลัวว่าเขาตั้งชื่อฉันกุ้ยช่าย
บอกเอ้ยคุณก็เหมาะนะกุ้ยหลินนะคุณก็ภูเขากว้างใหญ่อยู่
ใหญ่จริงอะเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาจริงๆน่าจะเป็นกุ้ยช่ายอะนั่นแหละแล้วตอนสมัยเรียนตอนปตรีเป็นไงมีวีรกรรมอะไรบ้างไหมฮะ
<laughs>
ก็ วีรกรรมก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่าเหมือนเราตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยเจอแบบนี้แล้วเราจะมองเพื่อนๆเราช่างศิลป์เนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
คือเขาจะมีพื้นฐานที่ดีกว่าเรา
อืม
อ่าอ่า
ว่า
อืม
ฮะ
เขาแบบศึกษามามากกว่าเราแล้ว
อ่าฮะ
อืม
เราจะมองเขาว่าเป็นไอดอล
อืม
เพราะว่าแบบบางทีแค่มือบางเนี่ยมือเนี่ยเรายังวาดไม่ได้เลยเป็นกล้วยเป็นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
แล้วเขามาแบบปาดแป๊บเดียวอะได้แล้วเรารู้สึกว่า
อืม อ่าอ่า
เขาแบบเท่มากเราก็เลยแบบอยากที่จะแบบเขียนอย่างเขาบ้างอยากจะเท่อย่างเขาก็เลยแบบ
อืม
ทำให้เรามีแรงที่จะแบบอยากจะทำให้ได้อย่างเขา
ค่ะ
ทำให้เราพัฒนามาค่ะ
อืม อืม
โอ้ยเป็นไงล่ะเห็นไหม บอกเขาเนี่ยนะชีวิตตอนปริญญาตรีแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะเราจะพูดถึงชีวิตปริญญาโทจะพูดถึงเนี่ยที่ไปประกวดได้รับรางวัลผลงานของเขาก็ลืม
เออ ครับ รวมถึงสไตล์ผลงานเขา
สไตล์ผลงานเขา
ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะ
สวยเผ็ด
อืม
ดุ
แซ่บ
แซ่บส้มตำไม่ต้องกินแต่เป็นไงต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
Waiting, time after time. If you fall.